เปลี่ยนคอมคุณเป็นนาฬิกาปลุกเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกบนคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ของเพื่อนๆมีขั้นตอนและวิธีได้อย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
ให้เพื่อนไปที่มุมล่างด้านซ้ายแล้วพิมพ์ clock C L O C K มันจะขึ้นนาฬิกา Alarm and Clock คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งก็จะปรากฏตัวตั้งค่าต่างๆ ให้เราไปที่ Alarm แล้วไปตัวตั้งนะ จะมีตัวตั้งเดิมอยู่แล้วให้เพื่อนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโดยดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้เราก็ตั้งเวลาตอนนี้ สองทุ่มก็จะเป็น ศูนย์แปด แล้วผมตั้งนาฬิกาปลุก สี่ห้า ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น พี เอ็ม แล้วก็ปลุก แล้วเราก็ทำการเซฟ โปรแกรมก็จะตั้งเวลาปลุกให้เพื่อนๆแล้ว เมื่อสักครู่ก็จะเป็นการตั้งเวลาปลุกเตือนเพื่อนๆ เราสามารถตั้งนาฬิกาได้หลายๆเวลา โดยการแอดเข้าไปทีละตัว และพิมพ์เวลาที่เพื่อนต้องการ เอ เอ็ม ก็จะเป็นช่วงก่อนหลังเที่ยง ก็จะเป็น เจ็ดโมง และพิมพ์ข้อความต่างด้วยการปลุก ที่เพื่อนๆต้องการที่จะพิมพ์ เมื่อต้องการเพิ่มอีกก็กด add แล้วก็พิมพ์เป็น พี เอ็ม ก็คือ ศูนย์เก้า ก็คือ สามทุ่ม แล้วก็พิมพ์ที่เพื่อนๆต้องการปลุก สาม แล้วก็เซฟ เวลาค่าต่างๆ ก็จะไล่ปลุกเพื่อนๆ ตามที่เพื่อนตั้งค่าไว้